โอวาทของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นิยมฐานิสโร ปริญญาธรรมเก้าประโยค อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงคราม อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม และอดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ ซึ่งเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของกระผม ได้ประทานเอาไว้ คนเราจะดีได้ก็เพราะการกระทำ ความรู้ศีลธรรมและเลี้ยงชีพชอบ มิใช่เพราะวงตระกูลหรือทรัพย์สมบัติ หากไม่รักศีล ก็อย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัตต้องมีเวลา ไม่เกลียดชังตั้งกรุณา ไม่เมตตาต้องยุติธรรม ประมาณตนไม่ลืมตัว กลัวยากจนขวนขวายงาน กตัญญูรู้คุณท่าน สิ่งสำคัญอย่าลืมคุณคน มีอะไรดีไม่มีอื่นใด จะยิ่งไปกว่าทำดีๆ นี่เจ้าประคุณสมเด็จจะเน้นนะครับ มีอะไรดีไม่มีอื่นใด จะยิ่งไปกว่าทำดีๆ แล้วก็มีอีกหลากหลายที่ประทานเอาไว้ การง่ายไม่ดีกว่าการยาก ความลำบากดีกว่าสุขสบาย ความชั่วทั้งหลายเกิดจากตามใจ และความดีทั่วไปต้องฝืนใจทำ